กลับเข้าสู่คู่ชิงคู่แชมป์ในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูภาพรวมบรรยากาศตลาดหุ้นไทยในช่วงนี้นะครับว่าหลังจากที่เซ็นเด็กไทยหลุดจากระดับประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดลงมาวันนี้ยังคงเห็นความพยายามจะกลับขึ้นไปยืนเหนือ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดการกลับขึ้นไปยืนในรอบนี้หรือการแกว่งตัวขึ้นไปรอบนี้น่าสนใจขนาดไหนปัจจัยไหนที่ยังคงต้องติดตามสำหรับภาพของการลงทุนในระยะสั้นในช่วงนี้เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปพูดคุยพร้อมกันนะครับนั่งอยู่ในรายการกับเราแล้วนะครับทางด้านผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนจากบริษัทหลักทรัพย์โนมุระพัฒนสินนะครับคุณกรภัทร วรเชษฐ์ครับสวัสดีครับคุณกรภัทรครับ
ครับ สวัสดีครับคุณบัณฑิตครับ
บรรยากาศเช้านี้ หนึ่งพันสี่ร้อย
ครับ
จุดยังไม่ผ่าน หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งสองล่าสุดยังคงแกว่งตัวอยู่ในช่วงสั้นๆ
ครับ ครับ
บรรยากาศในช่วงนี้เป็นไงบ้างครับสำหรับตลาดหุ้นไทยฮะ
จริงๆมันเป็นช่วงซึมๆนะครับ คือประเด็นหลักที่กดดัน sentiment การลงทุนเลยเนี่ยก็คือเรื่องตัวเทรนด์ตัวดอลลาร์นะครับกลับมาแข็งค่ามากนะครับ
ครับ
ถ้าเราดู dollar index เช้านี้เนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบเก้าจุดสอง นะครับ
อืม
ก็ใกล้ระดับ หนึ่งร้อย จุดอีกรอบหนึ่งนะครับ
ครับ
ผลสืบเนื่องก็มาจากเรื่องตัวที่ตลาดกังวลอีกรอบหนึ่งแล้วแหละว่า หลังจากตัวเลขการจ้างงานของภาค ยู เอส นะครับค่อนข้างดีเนี่ยก็มีโอกาสสูงที่เฟดอาจจะมีการขึ้นดอกเบี้ยได้ในช่วงการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ที่ สิบเจ็ด สิบแปด เดือนหน้านะครับก็ทำให้ตัวเทรนด์ดอลลาร์กลับมาแข็งค่าค่อนข้างเร็ว
ครับ
ก็เป็นตัวแปรที่ทำให้ตัวสินทรัพย์เสี่ยงในเอเชียโดยรวมเนี่ยค่อนข้างกังวลนะครับว่า ภาพของตัวเม็ดเงินนะครับจะไหลออกจากตัวตลาดหุ้นเอเชียอีกรอบหนึ่งไหมนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยในมุมมองของเราเองมองว่าเรื่องการ
ครับ
adjust นะครับการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงในเอเชียเนี่ยนะครับตัวหุ้นต่างชาติเนี่ยมีการขายนะครับปรับลดน้ำหนักออกไปแล้วค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับเรามองว่ามันมีการ
ครับ อืม
rebalance พอร์ตไปแล้วประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นความเสี่ยงตรงส่วนนี้ถือว่าจำกัดลงนะครับตัวนี้ดูจากอะไรได้นะครับถ้าเรามาดูในตัวตลาดหุ้นไทยเองเนี่ยนะครับวันนี้เอง
ครับ
foreign holding เนี่ยนะครับถือหุ้นไทยนะครับที่ระดับประมาณ ยี่สิบแปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าเป็นระดับต่ำกว่าช่วงวิกฤตเศรษฐกิจของปี
ครับ
ศูนย์แปด ด้วยซ้ำไปนะครับก็เป็นตัวที่บอกว่า foreign มีสถานะหุ้นไทยน้อยจริงเพียงแต่ว่าเราคงเห็นแรงขายต่างชาติออกมาอีกแหละนะครับแต่บางๆนะครับอาจจะไม่รุนแรงอะไรมากมายแต่ว่าจากจุดนี้เองเนี่ยนะครับ
ครับ
sentiment ตลาดจะขึ้นอยู่กับตัวภายในละ นะครับว่ามุมมองนักลงทุนในภายในประเทศเนี่ยช่วงที่ตลาดเริ่มซึมๆแบบนี้เราคิดยังไงกันบ้างนะครับ ในแง่ของตัวประเด็นภายในเองเนี่ยต้องบอกว่ามันก็พอมีปัจจัยหนุนเหมือนกันนะครับอย่างวันนี้มีเรื่องของการประมูล
ครับ
สี่จี นะครับก็คงจะเห็นความชัดเจนว่าใครนะครับจะได้ license นะครับสอง license นะครับตัวคลื่น
ครับ
หนึ่งพันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์นะครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือที่เรารอมาเลยตลอดเลยทั้งปีนี้เรื่องของการประมูลงานภาครัฐนะครับโครงการใหญ่ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยก็เราเห็นแล้วแหละว่าผู้ผ่านคุณสมบัติมีใครบ้างนะครับสำหรับตัวโปรเจกต์รถไฟรางคู่แก่งคอยนะครับคลอง
ครับ
สิบเก้านะครับมูลค่างานประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านบาทนะครับสองสัญญาเนี่ย ตรงนี้เองจะมีการประมูลในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนี้นะครับเป็น e-auction เพราะฉะนั้นโดยรวมผมคิดว่า
ครับ
ตรงนี้เป็นจุดที่ค่อนข้างน่าสนใจเหมือนกันนะครับว่าตลาดกำลังโฟกัสทั้งในเรื่องตัว earning นะครับที่โค้งสุดท้ายแล้วนะครับสุดสัปดาห์นี้ก็คงเป็นการรายงานงบทั้งหมดนะครับรวมถึงตัวงานภาครัฐที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันจะทำให้ตัวจุดที่เศรษฐกิจไทยแล้วก็
ครับ
earning ของตลาดเนี่ยเป็นจุดที่พบ bottom หรือไม่นะครับแล้วก็ตลาดพร้อมที่ภาพของการฟื้นตัวในช่วงถัดไปนะครับเพียงตอนนี้เองเนี่ยผมคิดว่าตลาดคงเป็นภาพของการซึมซึมรอประเด็นต่างๆเหล่านี้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เองเนี่ยก็ภาพเหมือนเมื่อวานเป็นการ
ครับ ครับ
sideway นะครับลงมาก็จะมีแรงรับนะครับในกรอบแนวรับบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับ ถ้าลึกกว่านั้นก็คือ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสอง นะครับ
ครับ
ส่วนแนวต้านเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งสี่ศูนย์เจ็ด นะครับกับ หนึ่งสี่หนึ่งสี่ นะครับตลาดคงเป็นภาพของการแกว่งตัวในลักษณะนี้ไปอีกสักพักหนึ่งก่อนนะครับผมเพียงแต่ว่าภาพระดับเดือนเนี่ยคิดว่ามีโอกาสลุ้นขึ้นมานะครับที่แนวต้าน หนึ่งสี่สามสอง นะครับกับ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ จุดได้อีกรอบหนึ่งนะครับ
ครับ
เพราะว่าช่วงปลายเดือนก็จะทราบดีว่าจะมีเรื่องตัวงาน Thailand Focus นะครับซึ่งปกติเราก็จะดึงเม็ดเงินนะครับดึงเรื่องตัว sentiment การลงทุนได้ค่อนข้างเยอะแล้วก็มันเป็น seasonal ตัว แอล ที เอฟ ที่เข้ามาด้วยนะครับผมเชื่อว่าสถาบันในประเทศเองเนี่ยจะมีเม็ดเงินมากพอนะครับที่จะเข้ามาเลือกสรรหุ้นนะครับเพื่อการลงทุนเพราะหลายๆตัวเนี่ยก็เริ่มมี
ครับ
story มี upside ที่น่าสนใจในเรื่องการลงทุนเหมือนกันนะครับผม
ฉะนั้นถ้าดูจากบรรยากาศในช่วงนี้ก็น่าจะยังคงไปได้ไม่ไกล ยังคงลักษณะซึมอยู่นะฮะ
ครับผม
ครับ แล้วถ้าดูจากเรื่องของปัจจัยที่เมื่อกี้พูดมา อย่างเอาเรื่องแรก สี่จี ที่วันนี้มีการประมูลถือว่าเป็นการรับรู้ไปแล้วบ้างหรือยังครับสำหรับในเรื่องของปัจจัยนี้
ครับ
ในส่วนของตัวในกลุ่มหุ้นกลุ่มสื่อสาร
จริงๆมันควรจะมี sentiment บวกต่อกลุ่มบ้างนะครับแต่ว่ากลายเป็นว่าหุ้นในกลุ่มนี้เนี่ยนะครับมันถูกกดดันในเรื่องตัวประเด็นการข้อพิพาทนะครับของตัวหน่วยงานรัฐด้วยกันเองนะครับแล้วก็ตัวหน่วยงานรัฐกับตัวเอกชนนะครับ
ครับ ครับ
ก็ทำให้ตัวหุ้นในกลุ่มนี้มันไม่ค่อย perform เท่าไหร่นะครับก็เป็นกลุ่มที่ยังคงเขาเรียกว่า laggard SET อยู่นะครับ
ครับ
ผมคิดว่าตัวแปรสำคัญวันนี้คงรอดูนะครับในเรื่องตัว license หนึ่งพันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์เนี่ยนะครับว่าการประมูลที่เกิดขึ้นเนี่ยใครได้บ้างนะครับซึ่งตัวแปรที่เราเก็งๆกันเนี่ยนะครับผมคิดว่า
ครับ
Advance มีโอกาส
ครับ
ความพร้อมเรื่องสถานะการเงินนะครับน่าจะได้เพียงแต่ว่าการได้มาเนี่ยต้องดูด้วยว่ามูลค่าในการประมูลสูงไหมนะครับถ้ามันสูงเกินไปเนี่ยมันกลายเป็นว่าได้มาแล้วอาจจะเป็นตัวแปรที่กดดันเรื่องตัว
ครับ
earning ในช่วงแรกเนี่ยราคาหุ้นก็อาจจะไม่ไปได้เหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเกิดประมูลมาในราคาที่เหมาะสมเนี่ยก็เชื่อว่าหุ้นในกลุ่มนี้นะครับน่าจะมี
ครับ
potential upside ขึ้นไปอีกพอสมควรเหมือนกันเพราะว่ามันหมายถึงว่า growth story ระยะยาวเนี่ยมันเกิดขึ้นอีกรอบหนึ่งนะครับก็คงต้องโฟกัสดูนะครับว่าวันนี้ประเด็นจะออกมาลักษณะไหนนะครับโดยรวมผมคิดว่าราคาหุ้นยังไม่ได้ตอบรับปัจจัยบวกนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันมีปัจจัยกดดันอยู่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ
ครับ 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 ถ้าดูจากบรรยากาศการประมูลในครั้งนี้ ความต้องการโดยเฉพาะในกลุ่มของ แอดวานซ์ หรือทาง เอ ไอ เอส น่าจะเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างอยากจะได้ใบประมูล หนึ่งพันแปดร้อยมากพอสมควร
ใช่ครับ
แต่ก็ยังเหลือเจ้าของทาง ดี แท็ก
ครับ
ทาง True และก็ Jazz อย่างวันนี้เราจะเห็นในช่วงเช้าที่มีแรงเทขายของ
ครับ
Jazz ออกมา อันนี้เป็นประเด็นเรื่องที่ดูแล้วมุมมองว่าเขาคาดการณ์เอาไว้อยู่แล้วไหมครับว่าว่าอาจจะยังไม่ได้เรื่องของการประมูลในครั้งนี้
คือตัว Jazz เนี่ยนะครับมุมมองต้องบอกว่ามันค่อนข้างแตกต่างกับตัวอื่นๆนะครับ
ครับ
คือถ้าเรามองว่า Advance นะครับหรือว่าตัว ดี แท็ก ได้เนี่ยเรามองว่าอาจจะเป็น benefit ถ้าราคาไม่ได้สูงเกินไปนะครับแต่ตัว
ครับ
Jazz เองเนี่ยนะครับถ้าได้มาเนี่ยนะครับในแง่ของตัวมุมมอง analyst เองเนี่ยนะครับเนื่องจากว่า Jazz เองไม่ได้มีฐานลูกค้าในเรื่องตัวผู้บริการนะครับหรือว่าเป็นคนทำ mobile เดิมมาเลยเนี่ยนะครับตัวหมายเลขต่างๆเครือข่ายต่างๆเนี่ยผมคิดว่ามันจะเป็นตัวที่กดดันในเรื่องตัว
ครับ
investment cost เยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมถ้าเกิด Jazz ได้เนี่ยมันอาจจะเป็นภาพของการที่ต้องบอกว่า เป็นภาพเชิงลบในเชิงพื้นฐานในระยะ
ครับ
หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้านะครับเพราะคิดว่า earning ยังไม่น่าจะสามารถ
ครับ
กลับมาเป็นบวกได้นะครับจากประเด็นของตัวลงทุนในเรื่องตัวสาม เอ่อ สี่จี ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วผมคิดว่า
ครับ
player ต่างๆเนี่ยนะครับมีโอกาสแข่งขันเท่าเทียมกันหมดแหละนะครับเพียงแต่ว่าใครได้มากได้น้อยนะครับก็จะเป็นเป็นตัวประเด็นที่บวกหรือลบนะครับต่อตัวที่มันอาจจะแตกต่างกันนิดนึงนะครับโดยเฉพาะตัว
ครับ
JAS เองถ้าได้เนี่ยนะครับสมมติว่าได้จริงๆผมคิดว่า นอกจาก JAS อาจจะลงแล้วมันอาจจะดึง sentiment กลุ่มลงไปด้วยนะครับเพราะว่าถ้า
อืม
JAS ได้เนี่ยหมายความว่า เนื่องจากไม่มีฐานลูกค้าในมือเลย มันเป็นไปได้เหมือนกันว่าตลาดจะ concern ในเรื่องตัว price war รอบใหม่นะครับสงครามราคาจะเกิดขึ้นหรือเปล่า
ครับ
เพื่อดึงฐานลูกค้าใหม่ๆเข้ามาเนี่ยซึ่งตรงนี้จะทำให้ตัวตลาดมือถือผมคิดว่าการแข่งขันเนี่ยสูงดีต่อพวกเรานะครับแต่ว่าในแง่ของตัว earning นะครับหรือว่าตัวกลุ่มเองผมคิดว่าเป็นภาพ negative นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นตัวแปรที่ต้องโฟกัสดูก่อนนะครับผม
ครับ มองต่อครับ ดี แท็ก กับ True สำหรับการแข่งขันในวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
เอ่อ ดี แท็ก กับ True เนี่ยจริงๆทั้งสองเจ้านี้บอกว่ามีคลื่นเดิมที่สามารถทำ สี่จี ไปบ้างแล้วนะครับแต่ว่าถ้าถามว่าใครจำเป็นที่ควรจะได้จริงๆผมคิดว่าถ้า
ครับ
ดี แท็ก ได้นะครับจะเป็น benefit มากกว่านะครับจริงๆแล้ว True ได้มาเนี่ยส่วนเพิ่มต่อตัว ฐานกำไรเนี่ยไม่เยอะนะครับแต่ว่าถ้าเป็นตัว
ครับ
ดี แท็ก ได้ก็ถือว่าภาพที่เรามองว่า ดี แท็ก ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับเรื่องของการการทำ business มันเริ่ม slow down ลงมาเนี่ยครับก็อาจจะเห็นว่าอาจจะมี growth strategy อีกรอบหนึ่งที่จะ pick up ขึ้นมานะครับนี่ก็ต้องรอดูแต่อย่างไรก็ตามคนที่พลาดหวังในวันนี้เองเนี่ยยังมีอีกรอบหนึ่งนะครับก็คือ
ครับ
สิบห้า เดือนธันวานะครับการประมูลขึ้น
ครับ
เก้าร้อย ซึ่งขึ้น เก้าร้อยเนี่ยผมคิดว่าหนึ่ง license ที่ Advance น่าจะต้อง bid นะครับเพราะว่าเป็นคนที่
ครับ
มีอุปกรณ์เครื่องมือที่สอดคล้องกับตัวคลื่น เก้าร้อยเนี่ยนะครับ รองรับได้ดีที่สุดแล้วนะครับอีกคนหนึ่งก็
ครับ
อาจจะลุ้นเป็น ดี แท็ก ได้เหมือนกันนะครับก็ต้องรอดูนะครับว่าวันนี้ใครได้มาถ้าเป็น
อืม
Advance หรือ True ได้มาก่อนเนี่ยผมคิดว่ารอบหน้าเนี่ยอาจจะเป็นตัว
ครับ
Advance นะครับกับตัว ดี แท็ก ที่ต่อสู้กันนะครับผม
ครับ อืม ข้ามไปดูอีกกลุ่มหนึ่งครับที่น่าสนใจที่จะมีการประมูลงานภาครัฐหรือ e-auction ที่จะเกิดขึ้น เมื่อกี้คุณทางด้านของกรภัทรบอกไปแล้วสิบเก้า
ครับ ครับ
พฤศจิกายนนี้กลุ่มไหนน่าสนใจบ้างครับสำหรับในการประมูลในรอบนี้ครับ
ครับ จริงๆคนที่ผ่าน ตัวคุณสมบัติมานะครับมันก็เป็นตัวคุ้นๆในตลาดอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ซี เคไอ
ครับ
ที ดี Stake นะครับมี Unique นะครับแล้วก็มีตัวนวรัตน์ด้วยนะครับซึ่งสัญญาแรกเนี่ยประมาณ
ครับ
เก้าพัน เนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ทุกคนผ่านหมดนะครับ ซึ่งตรงนี้เองผมคิดว่าทุกคนมีโอกาสในการทำใกล้เคียงกัน
ครับ
นะครับแต่ถามว่าใครนะครับที่มีโอกาสที่จะได้งานแล้วก็เป็น benefit ผมคิดว่า จริงๆมันเป็น benefit หมดแหละนะครับแต่ว่าถ้าถามว่าเราชอบตัวไหนมากที่สุดเนี่ยในเชิงพื้นฐานก็ต้องบอกว่า ซี เค
ครับ
นะครับโดดเด่นที่สุดในแง่พื้นฐานนะครับที่ ถ้าได้มาเนี่ยนะครับน่าจะทำให้ตัวประสิทธิภาพการทำกำไรค่อนข้างดีนะครับ
ครับ
ในแง่ตัวฐานทุนในการประมูลส่วนใหญ่ก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่ามันมี key นิดนึงนะครับในตัวสัญญาที่สองนะครับซึ่งไซส์ประมาณห้าร้อยล้านบาทตรงนี้เนี่ยนะครับตัว
ครับ
ซี เค นะครับตัว Stake
ครับ
Unique ยังไม่ได้ bid เข้ามานะครับ
อืม
มันจะเหลือตัว ไอ ที ดี กับนวรัตน์ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่า
ครับ
ไอ ที ดี ได้มาห้าร้อยล้านบาทคงไม่ได้ตื่นเต้นแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นนวรัตน์ล่ะนะครับนวรัตน์ได้มาเนี่ยนะครับเรื่องตัว revenue ต่างๆนะครับเรื่องตัว earning นะครับก็ถือว่าอาจจะมาทำให้ตัวหุ้นนวรัตน์ที่ยังคงเป็นภาพการ sideway อยู่เนี่ยนะครับมีโมเมนตัมที่จะเป็นภาพของการ sideway up ขึ้นมาได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นจากประเด็นนี้ผมคิดว่าถ้าซื้อในแง่ตัวลงทุนเชิงพื้นฐานนะครับ
ครับ ครับ
ให้ดูตัว ซี เค นะครับ
ครับ
แล้วก็ถ้าจะมองลักษณะการเก็งกำไรหน่อยเนี่ยก็จะเป็นตัว ไอ ที ดี
อืม
นะครับแล้วก็ตัวที่มี potential upside คือตัวนวรัตน์ถ้าได้มาในเรื่องตัวสัญญาสองมาเนี่ยครับถือว่าราคาหุ้นอาจจะเป็นตัวที่สร้าง
ครับ อืม
upside gain ให้นักลงทุนได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันก็โฟกัสดูนะครับในหุ้นกลุ่มๆเหล่านี้ครับผม
ครับ ครับ ดูในเชิงเทคนิคเล็กน้อยครับ ทั้ง ซี เค ไอ ที ดี แล้วก็นวรัตน์ครับ
ครับผมตัว ซี เค เองเนี่ยราคาหุ้นก็ sideway บริเวณนี้มานานแล้วนะครับประมาณ
ครับ
ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า นะครับผมว่าตัวแปรหนึ่งที่ทำให้ตัวหุ้นในกลุ่มนี้ perform มากขึ้นคงเป็นเรื่องตัวการประมูลภาครัฐที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับตัวนี้จะเป็นตัว
ครับ
unlock อันหนึ่งนะครับแนวรับก็ยี่สิบเจ็ดบาทนะครับด้านบนในดูยี่สิบเก้ายังคงเป็นการ sideway ในกรอบนี้นะครับ
ครับ
เบรกยี่สิบเก้าได้เนี่ยนะครับมูลค่าพื้นฐานที่ สามสิบเอ็ดจุดห้า ของเราก็มีโอกาสที่จะได้เห็นกันนะครับ
ครับ
ถัดมาเป็นตัว ไอ ที ดี ก็ต้องบอกว่าในช่วง สองสาม วันก่อนหน้านี้เนี่ยมีแรงขายมาค่อนข้างเยอะนะครับภาพเทคนิคไม่ค่อยดีเพียงแต่ว่า
ครับ
มันได้เจอ bottom ไปแล้วนะครับหลังจากที่รับอยู่ที่ range เจ็ดบาทห้าสิบนะครับแล้วก็ทำเป็นภาพของการ
ครับ
reversal pattern ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับตอนนี้ราคาหุ้นอยู่ที่เจ็ดบาทแปดสิบนะครับผมว่าลุ้นไปที่ระดับแปดบาทกับแปดบาทยี่สิบได้อีกรอบหนึ่งนะครับ
ครับ
สำหรับในเรื่องของการเก็งกำไรส่วนถ้าหลุดนะครับบริเวณเจ็ดบาทหกสิบห้าหรือเจ็ดบาทหกสิบเนี่ยต้องหลบออกมาก่อนนะครับ
ครับ
ตัวท้ายตัวนวรัตน์เองเนี่ยคงต้องรอนะครับรอการประมูลเลยนะครับใครจะ
นวรัตน์ครับ
accumulate เล่นเก็งรอบนี้เนี่ยผมคิดว่าแนวรับก็ หนึ่งจุดหกสี่ หนึ่งจุดหกศูนย์
ครับ
นะครับต้านบนเนี่ย หนึ่งจุดเจ็ดหก เบรกได้ตรงนี้ก็จะมี upside ข้างบนนะครับ
ครับ
บริเวณ หนึ่งจุดแปดสี่ แล้วก็สองบาทนะครับผม
ครับ ทิ้งท้ายช่วงปลายปี quarter สุดท้ายแบบนี้น่าสนใจในกลุ่มทั้งค้าปลีกแล้วก็การท่องเที่ยวที่จะมาแรงในช่วงบรรยากาศปลายปีแบบนี้ มองยังไงบ้างครับจากทางโนมูระพัฒนสินครับ
จริงๆตัวกลุ่มท่องเที่ยวเป็นกลุ่มที่เราชอบอยู่แล้วนะครับเราเลือกเป็น top pick ในเดือนนี้ก็จะมี เอ โอ ที กับ Mint
ครับ
ซึ่งสองตัวก็ค่อนข้าง outperform นะครับ
ครับ
ส่วน CENTEL เอราวัณเนี่ยก็เริ่มมีภาพของการ laggard แล้วก็ sideway up ขึ้นมาเหมือนกันนะครับจริงๆแล้วต้องบอกว่าท่องเที่ยวเนี่ยนะครับถือว่าแรงไม่หยุดเลยนะครับตั้งแต่ที่เราคุยกันในเรื่องตัวเหตุระเบิดนะครับหลังจากนั้นมาเนี่ยการท่องเที่ยวก็ยังคง
ครับ ครับ
เพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะครับจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาไทยไม่หยุดเลยนะครับแล้วก็ช่วง โค้งสุดท้ายของปีผมคิดว่าการท่องเที่ยวยังคงเป็นตัวที่ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจไทยอยู่นะครับเนื่องจากว่าวันหยุดยาวค่อนข้างเยอะนะครับและอีกเรื่องหนึ่งก็คือรัฐบาลเองก็
ครับ
support เรื่องตัวลดหย่อนด้วยนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน
ครับ
บาทต่อคนสามารถนำมาลดหย่อนภาษีได้เพราะฉะนั้นถ้าเลือกลงทุนเนี่ยผมว่า เอ โอ ที Mint นะครับแล้วเลือก
ครับ
laggard เอราวัณถือว่าน่าสนใจนะครับ
ครับ
ในส่วนตัวกลุ่มการบริโภคเองเนี่ยนะครับที่น่าสนใจผมคิดว่า ซี พี โอ เป็น leader
ครับ
ที่น่าจะทำ higher high ไปเรื่อยๆนะครับขณะที่ตัวที่เป็น
ครับ
laggard อาจจะมองตัวโรบินสันนะครับแล้วก็หุ้นที่เราเคยแนะนำคือตัวคามาดเนี่ย
ครับ
ผมว่าพ้น quarter สามไปนะครับเรื่องตัว earning จะมีสัญญาณของการฟื้นตัวที่ดีขึ้นเรื่อยๆครับผม
ครับ นี่ก็เป็นการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนนะครับจากบริษัทหลักทรัพย์โนมูระพัฒนสินนะครับพี่กรคุณทางคุณกรภัทรนะครับได้แนะนำแล้วก็มองในช่วงบรรยากาศสั้นๆนะครับน่าจะเป็นลักษณะของการ sideway นะครับแนวรับ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด หรืออาจถ้าหากลงลึกกว่านั้น หนึ่ง พันสามร้อยแปดสิบสอง แนวต้านจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ด และก็ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสี่ จุดครับ ส่วนกลุ่มที่น่าสนใจในบรรยากาศช่วงนี้ยังคงเป็นกลุ่มของการประมูล สี่จี แล้วก็รวมไปถึงการประมูลภาครัฐที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ครับ วันนี้ขอบพระคุณนะครับทางด้านผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์โนมุระพัฒนสินนะครับ คุณกรภัทร วรเชษฐ์ครับ ขอบพระคุณมากครับ
ครับ สวัสดีครับ
เอาละครับ เดี๋ยวช่วงนี้ไปพักกันก่อนสักครู่นะครับ ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาติดตามนะครับกับเรื่องราวของการแข่งขันเกี่ยวกับการเทรดหุ้นที่จะเกิดขึ้นกับทางด้านของ Super Trader Season สอง ครับ